สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโรงงานอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ค่ะ มื้อนี้สาวโรงงานสิมาเฮ็ดยำกุ้งสดใส่บักม่วง แล้วก็ข้าวโพดค่ะพี่น้อง สาวโรงงานเตรียมไว้เรียบร้อยค่ะ บักม่วงกับข้าวโพดเนาะค่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยค่ะ ขั้นแรกเฮาก็ใส่พริกลงไปค่ะ พริกสด เอาไปตำค่ะพี่น้อง ให้มันละเอียด ใส่น้ำตาลเคี่ยวค่ะ สาวโรงงานเคี่ยวเองค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงนัวค่ะ อันนี้ขาดบ่ได้เลยค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ไผบ่กินบ่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็บักนาวค่ะ ใส่บักนาวสดลงไป นาวหน่วยหนึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำปลาแดกค่ะ ของแซ่บของนัวของเฮาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอาประมาณ 2 ช้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็คนให้เครื่องมันเข้ากันเลยค่ะ แล้วบัดนี้ก็ซิมเบิ่งค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง รสชาติดีมากเลยค่ะ ออกเปรี้ยวหวานค่ะ บัดนี้เฮาก็ใส่กุ้งสดที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ สาวโรงงานล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ แกะเปลือกแล้วก็เอาหัวออก ผ่าเอาเส้นดำมันออกค่ะ อยู่หลัง แล้วก็ล้างน้ำเกลือค่ะ ล้างหลายๆ น้ำค่ะพี่น้อง มันจั่งบ่คาว ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากับน้ำยำค่ะ ตาแซ่บคักค่ะพี่น้อง กุ้งสดตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ นี่เฮาก็สิใส่บักม่วงกับข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ใส่ขึ้นฉ่ายกับหอมเปรย์ แล้วก็มื้อนี้สาวโรงงานใส่เป็นหอมหน่อยค่ะพี่น้อง หัวหอม แล้วก็คนให้มันเข้าเครื่องค่ะ นี่เฮาก็สิได้ก้อยบักม่วงพี่น้อง ก็ยำบักม่วงบ้านเฮานี่แหละค่ะ ยำกุ้งสดแซ่บๆ เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะ สาวโรงงานก็ตักเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ขั้นตอนก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ แบบสไตล์สาวโรงงานค่ะ ผู้ใดอยากกินค่ะ เข้าไปเบิ่งช่องสาวโรงงานพาทำพาแซ่บได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวโรงงานพาทำพาแซ่บนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ